ผู้ใดอยากกินข้าวต้มมัดแซ่บแซ่บ มื้อนี้มีเทคนิคดีดีมาบอกจ้า ข้าวต้มมัดใส่ถั่วแดงจ้า อันดับแรกไปเอาถั่วแดงมาแช่ไว้ประมาณสองชั่วโมงจ้า เพราะว่าเป็นถั่วเก่าก็จะนิ่มไวแหน่ หลังจากนั้นก็มาดังไฟไว้จ้า แช่ถั่วแดงนิ่มแล้วก็มาล้างออกด้วยน้ำสะอาดจักสองสามน้ำจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นก็เอาขึ้นข้างหม้อไปต้มเลยจ้า หลังจากต้มถั่วแดงไว้เราก็ไปตัดใบตองมาเนาะจ้า สุกแล้วจ้า ถั่วแดงของเราต้มแล้วเรียบร้อยจ้า บ่ต้องใส่เกลือเด้อจ้า ข้าวต้มมัดมื้อนี้ก็จะใส่ใบเตยนำ ก็เลยเอาใบเตยมาตำแล้วก็คั้นออกให้น้ำสีเขียวจั่งซี้ล่ะจ้า แต่ว่าจะใส่พอหอมบ่ได้ใส่หลายจนสีเขียวดอกจ้า หลังจากนั้นก็เอาน้ำใบเตยขึ้นข้างไฟ เอาน้ำกะทิลงไป เอาเกลือลงไปจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นก็เอาข้าวสารที่เราเตรียมไว้นั่นใส่ลงไปในหม้อเลยจ้า ข้าวสารที่เราเตรียมมานี่ก็เป็นข้าวสารที่ล้างแล้วแล้วเด้อจ้า ก็เอาใส่ในหม้อหลังจากนั้นก็คนคนคนไปเรื่อยเรื่อย อย่าให้ข้าวสารติดหม้อ ถ้าข้าวสารติดหม้อหม้อก็จะเหม็นไหม้จ้า หลังจากนั้นน้ำบกแล้วก็เอาน้ำตาลทรายลงไปจ้า มื้อนี้ก็จะเฮ็ดสูตรบ่ค่อยหวานปานใดเด้อจ้า ผู้ใดมักหวานก็ใส่หลายหลายจ้า ข้าวสุกแหน่แล้วเอาถั่วแดงลงไปเลยจ้า ถั่วแดงนิ่มพอประมาณบ่สุกเกินไปเนาะจ้า ถ้าเราเอาใส่พร้อมข้าวเลยไปทีแรกถั่วแดงก็จะนิ่มเกินไปจ้า เอามื้อนี้ก็สูตรตามนี้ล่ะจ้า ต้มถั่วแดงแล้วก็เอาถั่วแดงมาใส่ในข้าว ดีกว่าชงแบบธรรมดาแบบบ้านบ้านจ้า หลังจากนั้นสุกแล้วก็เอามาห่อจ้า ห่อแบบบ้านบ้านเรานี่ล่ะจ้า ใส่กล้วยเข้าไป ใบตองสองชั้นจ้าพี่น้อง ความงามบ่งามก็แล้วแต่จ้า แต่ว่ามื้อนี้ใบตองลายลายก็จะงามแหน่จักหน่อยเนาะจ้า เอา บัดนี้ก็เอาไปต้มจ้า ต้มบ่โดนดอกจ้า ประมาณไฟสองชุดก็แล้วละจ้านี่ สุกแล้วจ้าพี่น้อง อู้ย แซ่บสุดยอดจ้า